ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะทำการปั๊มนะเกมรวมปืนนะทุกคนตรงนี้ทำได้ทุกวันนะสำหรับคนที่ เล่นอยู่ก็สามารถดูต่อได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับตรงนี้โอเคสำหรับเกมรวมปืนตรงนี้นะครับมันก็จะทำได้ช่วงประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะ1 ทุ่มกว่าๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าเกมกันเลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยู่เลเวลไหนกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้ผมเลเวลที่38นะติดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะทุกคนเพราะผมรวมยังไม่สำเร็จสักทีนะทุกคนขาดอยู่ตัวเดียวนะขาดอยู่ตัวเดียวนะ โอเค สำหรับคนที่กดเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะกดที่รูปปืนนะทุกคนด้านบนซ้ายบนสุดนะครับกดเข้าไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนดูที่ตรงนี้นะมันจะเขียนบอกว่า 52/5 นะของเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันนะเลขตัวหน้านะครับเพราะตัวนี้นะครับก็จะเป็น ให้เพื่อนกดที่ตรงนี้นะรูปภาษาอังกฤษตรงนี้นะกดไปเลยนะ ตรงนี้นะครับทุก5 นาทีนะครับคุณก็จะได้รับ1ค่าพลังงานนะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการกดรับนะ จะใช้1วิดีโอต่อ1ค่าพลังงานนะมันจะรับตรงนี้นะทุกคนมันจะรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะทุกคนมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการกดรับกันนะให้หมดเลยนะมาดูกันว่าเราจะได้กี่นะเดี๋ยวผมก็จะ กดรับค่าพลังงานให้หมดด้วยนะวันนี้ผมก็จะ มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะทุกคนตรงนี้โอเคทำการกดรับรัวๆไปเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ก็ได้วันละ7ครั้งนะทุกคนได้วันละ7ครั้งนะครับก็บวกไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ขยันก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ผมบอกคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับคนที่อยากปั๊มนะตรงนี้ โอเคนะก็บวก1ค่าพลังงานไปนะหลังจากนั้นกดที่รูปคิงนะ กดที่รับทั้งหมดนะทุกคนกดรับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับเราเหลืออยู่ประมาณ5ครั้งนะทุกคนเหลือประมาณ5ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆถอนได้หรือยังนะช่วงนี้ก็เหรียญน้อยนิดหนึ่งนะทุกคนน้อยนิดหนึ่งนะผมก็มีเหรียญอยู่ประมาณ300กว่าเหรียญเองนะทุกคนเพราะผมเอาไปลงทุนหมดนะโอเคสำหรับคนที่อยากลงทุนนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ใต้ล่างคลิปนะสำหรับคนที่อยากลงทุน FRT แล้วกันนะมันก็จะได้ FRT ต่อวันก็จะได้ประมาณ280นะทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วแต่กิจกรรมนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์มาให้นะ
Okay.
ถ้าใครอยากรับ FRT ฟรีๆนะครับ โอเคเราก็รับยาวๆไปเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เปิดนะทุกคนทำการเปิดตรงนี้นะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยนะทุกคนทั้งหมดเนี่ยนะครับ 9,650 นะทุกคนเดี๋ยวเอาเพิ่มแล้วกันนะทุกคนเอาเพิ่มแล้วกันนะ บวก1ค่าพลังงานมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอเคเรา 9,653 นะทุกคนตรงนี้นะฮะถ้าเรากด1ครั้งนะครับมันก็จะเสีย100นะเดี๋ยวเราก็จะทำการกดรัวๆกันเลยแล้วนะทุกคนว่าเราจะ ได้กี่ FRT กันนะถ้าเรากดหมดนี่นะทุกคน โอเคทำการกดไปเลยนะ1 FRT นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเยอะเหมือนผมไหมเพราะผมก็เก็บประมาณ3วันนะทุกคน3วันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะวิเคราะห์ผลกำไรนะทุกคน ตรงไหนวะเดี๋ยวเปิดอ่ะตรงนี้ละกันนะทุกคนตรงนี้ อ่ะว่าเมื่อวานนะทุกคนผมทำไปประมาณ 2,400 นะทุกคน F ไม่ใช่ FRT ดิเป็นค่าพลังงานนะครับตรงนี้ให้เพื่อนดูทั้งหมดนะทุกคนดูทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับ 3,000 3,000 2,900 เมื่อ ถ้าผมขยันผมก็ได้เยอะหน่อยนะทุกคนถ้าผมไม่ขยันขี้เกียจรับผมก็ไม่อยากรับนะทุกคนตรงนี้ก็แล้วแต่วันนะทุกคนก็ได้วันละ 3,000 นะทุกคน 3,000 ค่าพลังงานนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณ ไม่รู้ว่าประมาณได้ประมาณ60แล้วกันนะผมคิดว่านะ ไม่รู้ว่าใครได้เท่าไหร่นะสูงสุดผมคิดว่ากด1ครั้งนะครับเราก็จะได้2 FRT นะทุกคนเดี๋ยวกดยาวๆไปแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะทุกคน เราหมดไปเท่าไหร่แล้ววะ ไม่เยอะนะทุกคนไม่เยอะนะเดี๋ยว เราเหลือประมาณ 8,000 เดี๋ยวผมก็จะกดคลิกดูแล้วกันนะทุกคนว่าผมได้เท่าไหร่แล้วนะ กดยาวๆกันไปเลยนะ ถ้าใครได้เยอะหน่อยนะในเกมรวมปืนตรงนี้นะครับมันก็จะถอนค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเราต้องรอเวลานะ ผมถอนช่วงประมาณช่วงเช้านะทุกคนช่วงเช้าผมก็ถอนได้แล้วนะ ก็จะเข้ากระเป๋านะครับหลังจากนั้นเราก็แลกเป็น FRT ไม่ใช่ FRT ดิเป็นบัตรทรูก็ได้นะสำหรับคนที่จะแลกนะ ตอนนี้ไหลยาวๆไปครับ ตอนนี้นะเราก็เหลือประมาณ 6,000 นะทุกคนเราเหลือประมาณ 6,000 นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปิดรัวๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูที่ 5,000 แต้มนะทุกคน 5,000 พลังงานนะถ้ามันเหลือ 5,000 พลังงานเดี๋ยวเราจะเช็ค FRT กันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ ก็เปิดรัวๆไปแล้วกันนะทุกคน อ่ะเหลืออีกหนึ่งครั้งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดูที่กระเป๋าของเรานะ เช็คดูที่กระเป๋าของเรานะครับกดที่ถอนได้นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนนะกดที่ถอนได้เราได้128 FRT นะทุกคน128 FRT นะเพื่อนๆจำตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวผมก็จะเปิดอีก ประมาณ 5,000 นะทุกคน
Okay.
5,000 ค่าพลังงานนะมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคน โอเคเราก็จะรับไปยาวๆเลยนะทุกคน ผมกดเหมือนขี้เกียจรับเลยนะทุกคน ไม่ขี้เกียจรับเลยนะมันเยอะนะทุกคนมันเยอะแต่ก็คุ้มนะสำหรับคนที่จะขายในไลน์นะทุกคนก็ดูดีๆนะผมขอเตือนนะสำหรับคนที่อยากขายในไลน์นะครับ ก็ตอนนี้เขารับประมาณ10 FRT ต่อช่วงนี้ผมเห็นสูงสุดก็อยู่ที่4 wallet นะทุกคนช่วงนี้เพราะมันมีกิจกรรมที่เกมคาสิโนแล้วกันนะทุกคนมันมีเกมคาสิโนนะมันก็เลย มีคนแย่งซื้อนะก็เยอะอยู่นะครับถ้าใครอยากขายก็ขายได้นะแต่ก็ระวังดีๆนะผมแนะนำนะ ตรงนี้นะถ้าใครถามว่ามีร้านดีๆไหมผมก็ไม่เคยขายเหมือนกันนะทุกคนผมไม่เคยขายเหมือนกันนะสำหรับ FRT ตัวนี้ ตอนนี้เราเหลือประมาณ 3,600 นะครับ ก็กดยาวๆกันไปเลยนะครับ ตอนนี้นะก็ค่อนข้างที่จะหาค่าพลังงานได้น้อยนะทุกคนก็ผมได้วันละเท่าไหร่ดีได้วันละ60นะทุกคน60 FRT นะเพราะผมได้วันละ30ค่าพลังงานครับ วันละไม่ใช่30ดิ 3,000 ค่าพลังงานนะครับก็ถ้าผมขยันก็ได้ประมาณ 3,300 นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เล่นเกม FRT อยู่นะครับ ก็เห็นคนเล่นเยอะนะทุกคนบางทีก็สมัครไม่ได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสมัครได้แล้วนะ น่าจะสมัครได้แล้วนะก็ไม่ยากนะสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็ถอนออกมา เยอะอยู่นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไงผมก็เลยไม่สามารถ ได้ FRT นะครับผมก็เอาเงิน FRT ตัวนี้ไปลงทุนนะทุกคนก็ได้ประมาณ300กว่านะทุกคน ไอ้เหี้ยลงไป500ได้300แต่ก็คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะเราได้ตัวละครนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเก็งกำไรนะทุกคนเก็งกำไรนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ 2,000 นะทุกคนกดยาวๆไปเลยนะ โอ้โหขี้เกียจกดแล้วนะทุกคนขี้เกียจกดแล้วนะ ก็พยายามกดไปนะทุกคนให้มันหมด ผมคิดว่ามันล็อกนะทุกคนมันก็จะได้ประมาณสูงสุด 1-2 FRT นะทุกคน 1-2 FRT ถ้าเพื่อนๆกด ใช้ค่าพลังงาน100นะครับได้แน่ๆนะทุกคน1 FRT นะขั้นต่ำนะแต่สูงสุดก็จะเป็น ประมาณ2 FRT นะก็จะประมาณนี้นะผมกดมาเยอะอยู่นะทุกคน ผมกดมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดดูอันดับผมด้วยนะผมกดขนาดนี้นะ กดขนาดนี้ผมได้อันดับที่เท่าไหร่นะทุกคน อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีกิจกรรมจัดอันดับไงนะทุกคนผมก็ถ้าจัดอันดับผมคิดว่าผมน่าจะได้นะทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้นะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ500นะทุกคน500-600นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้หมดกันเลยนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเหลืออยู่ประมาณ2นะครับ เหลือ1ครั้งแล้วกันนะทุกคนเหลือ1ครั้งครับโอเคเดี๋ยวก็จะแถมนะทุกคนพอดีว่าผมมี วิดีโอเหลืออยู่เดี๋ยวผมก็จะทำการกดรับนะ โอเคได้ตัวนี้มันไม่พอนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าผมจะได้เท่าไหร่กันแน่นะครับสำหรับ FRT ตัวนี้ได้280นะทุกคนได้280นะครับเราใช้ค่าพลังงานไปประมาณ 9,000 กว่านะทุกคนก็สรุปง่ายๆนะผมก็ได้ประมาณวันละนะทุกคนได้ประมาณวันละ ไม่แน่ใจได้วันละ100หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะได้วันละ100หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำการกดรับไปแล้วกันนะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะลองถอนออกดูนะว่ามันจะถอนได้ไหมนะ กดที่ถอนออกนะทุกคนหลังจากนั้นกดที่ถอนออกอีกครั้งนะครับถ้าเราไม่สามารถถอนออกได้นะครับเราก็รอวันพรุ่งนี้นะครับหรือรออีกสักพักนะโอเคเราสามารถถอนได้นะตรงนี้นะครับเราก็รอประมาณอีก24ชั่วโมงนะมันก็จะถอนได้นะครับตรงนี้ ตัวนี้นะค่าเงินเดิมผมก็มีอยู่ 317 FRT นะสำหรับคนที่อยากทำเหมือนผมนะก็สามารถกดที่โปรไฟล์ได้นะทำตามผมได้เลยนะก็ย้ำว่าอาจจะได้เหมือนผมก็ได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนนะทำการปั๊มนะสำหรับคนที่อยากทำตามผมก็สามารถทำตามได้นะครับตรงนี้ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ใต้ล่างคลิปกันด้วยนะฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ